เอาละครับ ผมเชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นไปพร้อมกับเราสองคนนะครับ เพราะว่าช่วงเวลานี้เราสองคนจะทำการผลประกาศผลนะฮะผู้ผ่านเข้ารอบ หก คนสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
คนแรกนะคะต้องเป็น Popular Vote แน่นอนนะ
ถูกต้องครับ
อ่า
คนแรกครับยินดีด้วยครับ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์เก้า Miss Grand น้องย่าไซ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ นี่คือสาวงามคนแรกที่ผ่านเข้ารอบ หก คนสุดท้ายครับ คนต่อไปครับ ยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี เท่าไหร่ครับ หนึ่งสาม ครับ
หนึ่งสามค่ะ มิสแกรนด์เดิมบางนางบวช
ต่อเนื่องครับ ยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สาม ครับ
ศูนย์สามค่ะ มิสแกรนด์เดิมบางนางบวช
ยินดีด้วยนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งสอง ครับ
หนึ่งสองค่ะ มิสแกรนด์ด่านช้าง
ยินดีด้วยนะครับ ต่อเนื่องครับ เอ็ม จี เอส พี สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ มิสแกรนด์อู่ทอง
ตั๋วใบสุดท้ายครับผู้ที่จะผ่านเข้ารอบ หก คนสุดท้ายของเราเหลือที่เพียงแค่ที่เดียวครับ และผู้ผ่านเข้ารอบ หก คนสุดท้ายครับ ยินดีกับ เอ็ม จี เอส พี เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ฮะ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งห้า ครับ
หนึ่งห้าค่ะ มิสแกรนด์เมืองสุพรรณบุรีค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ หก คนสุดท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ได้ครับ ขอเสียงปรบมือให้สำหรับน้องๆด้านหลังของเราด้วยครับ
เชิญค่ะ
พวกเธอทำดีที่สุดแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเธอต่อไปครับ
เชิญค่ะ เชิญพักผ่อนได้เลยค่ะ
เรียนเชิญนะครับน้องๆเข้า center ได้เลยนะครับ
หยิบ
ศูนย์เก้าครับเชิญเลือกซองคำถามได้เลยครับ
ค่ะหยิบซองคำถามนะคะส่งให้พิธีกรแล้วเดินไปที่ไมค์ค่ะขอบคุณค่ะ
สามสิบวินาทีนะครับในการตอบคำถาม คำถามครับ แต่ละคนเกิดมาล้วนแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์หรือเพศโอกาสในการดำรงชีวิตในสังคมการใช้อิทธิพลการนับถือศาสนาความเชื่อต่างๆและการถูกคนในสังคมประเมินค่าซึ่งความเหลื่อมล้ำในชีวิตเศรษฐกิจและสังคมนั้นมักจะมีความเกี่ยวข้องกันเสมอคุณมีวิธีคิดและใช้ชีวิตอย่างไรในสังคมนี้อีกรอบนะครับแต่ละคนเกิดมาล้วนแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์เพศโอกาสในการดำรงชีวิตในสังคมการใช้อิทธิพลการนับถือศาสนาและความเชื่อต่างๆและการถูกคนในสังคมประเมินค่าซึ่งความเหลื่อมล้ำในชีวิตเศรษฐกิจและสังคมนั้นมักจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเสมอคุณมีวิธีคิดและใช้ชีวิตอย่างไรในสังคมถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีเริ่มครับ
ในความคิดเห็นของซีนะคะ ทุกคนเกิดมาย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครเหมือนกัน เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ ซีทำตัวเป็นน้ำและไหลตามทุกสถานการณ์และสังคมทำให้ซีมีประสบการณ์มากขึ้น และทำให้ซีอยู่กับสังคมได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าซีเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเอง ซีจะไม่เปลี่ยนคนอื่นค่ะ เพราะเปลี่ยนตัวเองมันง่ายยิ่งกว่าการเปลี่ยนคนอื่น ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเปลี่ยนตัวเองเพื่อพัฒ
ขอบคุณครับ นี่คือ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์เก้า ของเรานะครับ สามสิบ วินาทีสิ้นสุดลงเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ
และ ต่อเนื่องเลยค่ะ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งสาม เชิญหยิบซองคำถามให้พิธีกรแล้วไปที่ไมค์นะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่านคำถามสองครั้ง ตอบภายใน สามสิบ วินาทีนะคะ
ตั้งสติให้ดีนะครับ ซึ่งในรอบนี้นับว่าสำคัญมากๆของการตอบคำถามระยะเวลาก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ
จากสถานการณ์การเกิดสงครามอิสราเอล อาจส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันในระบบเศรษฐกิจโลก ถ้าหากสถานการณ์การขัดแย้งนี้ได้เกิดการขยายวงกว้าง อาจก่อให้เกิดปัญหาในการดำรงชีวิตต่อประชาคมโลก คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับบทความข้างต้น โปรดแสดงทัศนคติของคุณอีกครั้งนะคะ จากสถานการณ์การเกิดสงครามอิสราเอล อาจส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันในระบบเศรษฐกิจโลก ถ้าหากสถานการณ์การขัดแย้งนี้ได้เกิดการขยายวงกว้าง อาจก่อให้เกิดปัญหาในการดำรงชีวิตต่อประชาคมโลก คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับบทความข้างต้นนี้ โปรดแสดงทัศนคติของคุณ เชิญค่ะ
การเกิดสงครามในตอนนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยค่ะ ทำไมคะทำไมคนเราต้องทำสงครามทำไมคนเราไม่คุยกัน การทำสงครามนะคะทำให้ผู้บริสุทธิ์มากมาย เสียชีวิตเพราะสงครามนี้ ผู้คนเหล่านั้นไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยค่ะ แล้วก้อยค่ะ อยากที่จะให้เกิดการคุยกันให้มากยิ่งขึ้นค่ะ หากเราคุยกันมากยิ่งขึ้น สงครามก็จะไม่เกิดขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งสาม ค่ะ
ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อเนื่องครับ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สาม ครับ เชิญเลือกซองคำถามบริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับคำถามครับ ผู้หญิงมักตกเป็นเหยื่อของสงคราม แต่การต่อสู้ด้านการเมืองในทุกยุคทุกสมัย ในฐานะที่คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง คุณคิดว่าปัญหานี้เกิดจากอะไร และสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร เพื่อสร้างความปลอดภัยให้ผู้หญิงด้วยกัน อีกรอบครับ ผู้หญิงมักตกเป็นเหยื่อของสงคราม และการต่อสู้ด้านการเมืองในทุกยุคทุกสมัย ในฐานะที่คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง คุณคิดว่าปัญหานี้เกิดขึ้นจากอะไร และสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร เพื่อสร้างความปลอดภัยให้ผู้หญิงด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้ว สามสิบ วินาที เริ่มครับ
จ๋าเชื่อว่าผลกระทบตรงนี้มาจากสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ค่ะ ผู้ชายไม่ยอมรับผู้หญิงที่เรามีศักยภาพที่ดี และเขาไม่ได้คิดว่าเราทำดีพอ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจ๋าเชื่อว่าถ้าเรานำสิ่งนี้นะคะเชิดชูขึ้นมาเรา bring this up, bring this matter, just come up and talk about this more. I think the world's gonna be more beautiful. Thank you.
ขอบพระคุณครับ นี่คือ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์สาม นะครับ ตอบคำถามไปเรียบร้อยครับ
และต่อไปค่ะ ขอเชิญ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งสอง หยิบซองคำถามส่งให้พิธีกรค่ะ คำถามค่ะ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ โอลิมปิก เอเชียนเกมส์ ซีเกมส์ พาราลิมปิกเกมส์ คุณคิดว่าการจัดการแข่งขันกีฬาเหล่านี้ทำให้เกิดข้อดีหรือข้อเสียแก่มวลมนุษยชาติอย่างไรบ้าง อีกครั้งนะคะ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ โอลิมปิก เอเชียนเกมส์ ซีเกมส์ พาราลิมปิกเกมส์ คุณคิดว่าการจัดการแข่งขันกีฬาเหล่านี้ทำให้เกิดข้อดีหรือข้อเสียแก่มวลมนุษยชาติอย่างไรบ้าง เชิญค่ะ
ค่ะ อย่างที่ทราบนะคะ กีฬากีฬาคือยาวิเศษค่ะ การออกกำลังกายคือการส่งเสริมให้เรามีสุขภาพดีค่ะ และทำให้เรามีสังคมค่ะ การที่เราจัดโอลิมปิกเกมหรือเอเชียนเกมก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันค่ะ เป็นการที่หารายได้เข้าประเทศในประเทศที่เป็นประเทศเจ้าบ้านเจ้าภาพค่ะ และเป็นการส่งเสริมศักยภาพของนักกีฬาในแต่ละประเทศให้สามารถพัฒนาตัวเองมาแข่งในระดับประเทศค่ะ พีชคิดว่าการจัดกีฬาคือการสร้างความสามัคคีกระตุ้นเศรษฐกิจและทำให้คนในโลก
ขอบพระคุณครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ให้ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งสอง ของเราครับ ตอบคำถามไปเรียบร้อยนะครับ ต่อเนื่องครับ เอ็ม จี เอส พี สองศูนย์ ครับ เชิญเลือกซองคำถามด้านหน้าได้เลยนะครับคำถามครับ ค่อนข้างยาวตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะครับ เด็กคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าหากเด็กและเยาวชนลงมือก่อเหตุอาชญากรรมร้ายแรง ทั้งที่มีเจตนาหรือไม่ก็ตาม จนก่อให้เกิดความสูญเสียต่อตนเองและผู้อื่น ในฐานะที่คุณเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ที่ดำรงชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายในระบอบการปกครอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยคุณคิดว่าเด็กหรือเยาวชนที่ลงมือก่อเหตุอาชญากรรมร้ายแรงนั้น ควรได้รับโทษตามกฎหมาย หรือควรได้รับโทษตามความเหมาะสม แก่เหตุการณ์ที่ตนได้ก่อขึ้น อีกรอบนะครับ เด็กคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าหากเด็กและเยาวชนลงมือก่อเหตุอาชญากรรมร้ายแรง ทั้งที่มีเจตนาหรือไม่ก็ตาม จนก่อให้เกิดความสูญเสียต่อตนเองและผู้อื่น ในฐานะที่คุณเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ที่ดำรงชีวิตอยู่ภายใต้กฎหมายในระบบการปกครองรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คุณคิดว่าเด็กหรือเยาวชนที่ลงมือก่อเหตุอาชญากรรมร้ายแรงนั้น ควรได้รับโทษตามกฎหมาย หรือควรได้รับโทษตามความเหมาะสม แก่เหตุที่ตนได้ก่อขึ้น ถ้าพร้อมแล้ว สามสิบ วินาทีเริ่มครับ
สำหรับพี่กุลนะคะพี่กุลคิดว่าควรได้รับ กฎตามกฎหมายค่ะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรง ที่กระทบจิตใจทุกๆคน มันไม่มันจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าครอบครัวเอาใจใส่และดูแลบุตรหลานของคุณให้ดี อันดับแรกเลยนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ควรดูแลเอาใจใส่พูดคุยกับเด็กให้มากๆ เด็กไม่มีความคิดที่ตระหนักเท่าผู้ใหญ่หรอกค่ะ เอาใจใส่ครอบครัวของเรานะคะ
ขอบคุณครับ นี่คือ เอ็ม จี เอส พี สองศูนย์ของเรานะครับ ตอบคำถามไปเรียบร้อยนะครับ
และต่อเนื่องกันที่ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งห้า ค่ะ คำถามค่ะ การลี้ภัยและการอพยพมีอัตราที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี ผู้คนต่างหลีกหนีจากพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย เพื่อแสวงหาพื้นที่ที่ปลอดภัยต่อตนเอง แต่การย้ายถิ่นฐาน การอพยพ การลี้ภัย ล้วนนำมาด้วยปัญหามากมาย เช่น ปัญหาด้านความมั่นคงในประเทศ ปัญหาในการประกอบอาชีพ และปัญหาอาชญากรรม หากคุณเป็นผู้นำประเทศที่มีผู้ลี้ภัยอพยพเข้ามาในประเทศของคุณเป็นจำนวนมาก คุณมีวิธีการรับมือและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้แก่คนในประเทศของคุณและผู้ลี้ภัยอพยพเข้ามาในประเทศของคุณให้อยู่ร่วมกันได้อย่างไรอีกครั้งนะคะ การลี้ภัยและการอพยพมีอัตราที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี ผู้คนต่างหลีกหนีจากพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยเพื่อแสวงหาพื้นที่ที่ปลอดภัยต่อตนเอง แต่การย้ายถิ่นฐาน การอพยพ การลี้ภัย ล้วนนำมาด้วยปัญหามากมาย เช่น ปัญหาด้านความมั่นคงในประเทศ ปัญหาในการประกอบอาชีพ และปัญหาอาชญากรรม หากคุณเป็นผู้นำประเทศที่มีผู้ลี้ภัยอพยพเข้ามาในประเทศของคุณ คุณมีวิธีการรับมือและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้กับคนในประเทศของคุณและผู้ที่ลี้ภัยอพยพเข้ามาในประเทศของคุณให้อยู่ร่วมกันได้อย่างไร เชิญค่ะ
สำหรับมินนะคะสำหรับประโยคที่บอกมานะคะว่ามีคนลี้ภัยแล้วก็ปัญหาต่างๆมากมายมินคิดว่าเกิดจากความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยค่ะสังคมไทยได้สร้างวัฒนธรรมค่านิยมค่ะคนรุ่นเก่าได้สร้างมาแต่สังคมไทยรุ่นใหม่กลับปฏิเสธมันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะถ้าเราเอาของคนรุ่นเก่านะคะมาบวกกับคนรุ่นใหม่ค่ะแล้วเรามาผสมผสานแล้วเราดัดแปลงเราจะไม่มีคำว่าแบ่งแยกผู้ชายสามารถเป็นทางเช้าหน้าได้ผู้หญิงสามารถเป็นทางเช้าหน้าได้เพียงแค่
และนี่คือคำตอบของ เอ็ม จี เอส พี หนึ่งห้า ค่ะ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งหกสาวของเราด้วยนะคะ พวกเธอมาพร้อมกับความสวยและไหวพริบปฏิภาณที่เป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง